ณ ห้องประชุมคณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ นายวิเศษคำชัยโย ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานพิธีเปิดการอบรม แปรรูปผลผลิตการเกษตร พืชเศรษฐกิจทางเลือก สาม ก ได้แก่ กระท่อม กัญชง กัญชา เพื่อพัฒนาให้เป็นสินค้าผลิตภัณฑ์คุณภาพดีแบรนด์โอเคกาฬสินธุ์ ตามยุทธศาสตร์กาฬสินธุ์เมืองสีเขียวอัจฉริยะ หรือกาฬสินธุ์ Smart Green City ดร.นิรุตอุทธาหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่า ตามที่สภาเกษตรกรกาฬสินธุ์ได้ขับเคลื่อนส่งเสริมพืชเศรษฐกิจทางเลือก สาม ก ได้แก่กัญชง กัญชา กระท่อม ให้เป็นพืชเศรษฐกิจทางเลือกของเกษตรกรจังหวัดกาฬสินธุ์และพัฒนาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าคุณภาพดี แบรนด์โอเคกาฬสินธุ์ตามยุทธศาสตร์กาฬสินธุ์เมืองสีเขียวอัจฉริยะ หรือกาฬสินธุ์ Smart Green City นั้นปัจจุบันมีเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนที่ได้รับใบอนุญาตปลูกกัญชงเชิงพาณิชย์แล้วจำนวน ยี่สิบสาม กลุ่ม มีเกษตรกรปลูกกระท่อมจำนวน ห้าสิบเอ็ด กลุ่ม ส่วนกัญชานั้นรอความชัดเจนหลังการปลดล็อกวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากคณาจารย์สาขาเทคโนโลยีการอาหาร ให้ความรู้และฝึกปฏิบัติการทำขนมคุกกี้ผสมผงใบกัญชง ทำให้เกษตรกรได้รับความรู้และมั่นใจว่าจะสามารถทำผลิตภัณฑ์คุกกี้ยิ้มหวาน แบรนด์โอเคกาฬสินธุ์วางจำหน่ายสร้างรายได้เสริมได้ในอนาคต นอกจากนี้สภาเกษตรกรกาฬสินธุ์ยังส่งเสริมการแปรรูปพืชทางเลือก สาม ก อย่างต่อเนื่องแยกเป็นกลุ่มพืชกัญชง ได้แก่ใบแห้ง ก้านราก ผงใบกัญชง ก๋วยเตี๋ยวยิ้มหวาน น้ำปั่นผักอารมณ์ดี เมาส์สเปรย์กัญชง ชากัญชง ขนมปังยิ้มหวาน ปลาร้ายิ้มหวานเขื่อนลำปาว ผัดไทยยิ้มหวาน น้ำพริกอารมณ์ดี ข้าวคั่วอารมณ์ดี ปลาซิวยิ้มหวาน ขนมจีนแห้งผสมกัญชง เป็นต้นส่วนกระท่อมมีผลิตภัณฑ์ ผงกระท่อม ชากระท่อม และกาแฟกระท่อม เป็นหลัก ซึ่งทั้งหมดนี้สภาเกษตรกรจังหวัดกาฬสินธุ์จะส่งเสริมพัฒนาเป็นสินค้าคุณภาพดีแบรนด์โอเคกาฬสินธุ์และขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อปพืชทางเลือกของจังหวัดกาฬสินธุ์ต่อไปเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนสามารถขึ้นทะเบียนสินค้าผลิตภัณฑ์พืชทางเลือกแบรนด์โอเคกาฬสินธุ์ได้ที่สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดกาฬสินธุ์ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัด โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม แปด หนึ่ง หก เจ็ด ห้า เก้า ในวันเวลาราชการค่ะ